เรื่องของ CZ นะครับพาดหัวข่าวเอาไว้นะ ยู เอส seeks three year prisons for Binance founder จากนะครับก็ทางกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐครับมีการยื่นเพิ่มโทษกับ CZ ให้กลายเป็นอีก สาม ปี three year prisons นะให้กับ CZ ก่อนที่จะถึงวันตัดสินนะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วจะมีการตัดสินวันที่ สามสิบ เขาดาวหน่อยอีก ห้า วัน กระทรวงยุติธรรมมายื่นเพิ่มเติมอีกนะกลัวโทษจะน้อยไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะกระแสช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามี สอง กระแสจริงๆนะเป็นการสู้รบปรบมือกันทั้งคลื่นใต้น้ำบนน้ำโอ้โหวุ่นวายไปหมดนะฮะทาง Binance เนี่ยก็เร่งทำการตลาดนะฮะด้วยการปล่อยตัว Launchpad Launchpool ออกมาคุณจะเห็นนะว่ามันค่อนข้างที่จะเมื่อวานผมวิเคราะห์ไปแล้วนะเรื่องของชื่อที่มันค่อนข้างจะสอดคล้องนะ Easy กับ Sissy อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเหรียญในภายภาคหลังนะแล้วก็มีกำหนดการที่มันเป๊ะมากในวันที่ สามสิบ พอดี ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของเกมการลงทุนนะนะไม่อยากให้ บี เอ็น บี ราคามันตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็จะพยายามมีนู่นนี่นั่นเข้ามาตลอดแต่ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้า CZ โดนหนักมันก็เหนื่อยอยู่ดีนะ บี เอ็น บี ก็จะมีปัญหาอยู่ดีเพราะฉะนั้นใครจะลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้โปรเจกต์ตัวสุดท้ายเนี่ยนะก่อนที่จะมีการตัดสินคดีเนี่ยก็ระมัดระวังกันให้ดีหน่อยนะฮะคนที่สตง stake อะไรก็ดูดูกันหน่อยแล้วกัน นอกเหนือจากนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทาง Cointelegraph รายงานอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือการที่ DOJ เนี่ยยื่นเพิ่มโทษอีกนะครับสามสิบหก มันนะก็ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควร CZ มีการขยับเขยื้อนแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรมากมายนะแล้วก็ยังไม่มีข่าวอะไรจาก CZ พอเริ่มเข้าสู่โค้งที่จะตัดสินนะวันที่ สามสิบเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาเลยนะตอนหกโมงสี่นาทีเมื่อกี้นี่เองนะฮะมีการรายงานจาก CoinDesk นะบอกว่า CZ เนี่ยมีการ apologize นะครับมีการขอโทษ uh, his poor decision ขอโทษต่อศาลนะฮะมีการเขียนหนังสือไปที่ศาลนะแล้วก็แสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษนะฮะต่อ his poor decision การตัดสินใจที่ย่ำแย่ของเขานะเรื่องของการอนุญาตให้กลุ่มก่อการร้ายเหรอนะครับใช้ Binance เนี่ยเป็นที่ในการฟอกเงินอะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นการโอนเงินของกลุ่มก่อการร้าย ซึ่งถือว่าผิดกฎของสหรัฐอเมริกาอย่างมากนะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ CZ ออกมายอมรับผิดนะแล้วก็บอกว่าขอโทษสำหรับ his poor decision CZ ได้แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงแล้วว่าได้พยายามทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะออมชอมกับรัฐบาลสหรัฐนะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ CZ พยายามจะโชว์ออกมาให้เห็นนะฮะเราจะสังเกตเห็นริชาร์ดเถิงเนี่ยก็พยายามที่จะเดินหน้านะเข้าไปพูดคุยกับหลายฝักหลายฝ่ายนะครับแล้วก็มีการเชิญนะ Federal Fed New York นะมาเป็นบอร์ดบริหารของ Binance ยู เอส ด้วยนะคล้ายๆกับเอาใจนะแล้วก็ทำให้เหมือนจะถูกต้องนะต้องรอดูแล้วกันว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพียงพอที่จะเปลี่ยนใจรัฐบาลสหรัฐไหมนะครับแต่ล่าสุดจะยื่นโทษเพิ่มอยู่เลยนะอีก สาม ปีนะเดี๋ยวรอดูนะวันที่ สามสิบ นี้นะศาลจะเป็นอย่างไร